ว่าบางครั้งภัยอันตรายก็เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึงนั่นแหละก็คือให้เราระมัดระวังตัวนั่นแหละเนาะ มา
เมื่อเด็กๆ สามารถตอบคำถามจากนิทานได้แล้ว อย่าลืมท้ายคลิปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ
โอเค นักเรียนปิดไมค์ได้เลยนะลูกนะ ปิดไมค์ได้เลยนะคะ นักเรียนปิดไมค์ได้เลยนะคะ เมื่อกี้คุณครูให้ความรู้ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญนะลูกนะคราวนี้ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกิจกรรมแบบทดสอบของเรานะคะแบบทดสอบ สำหรับประถมคุณครูให้เตรียมตัวเลยค่ะนักเรียนเอาสมุดขึ้นมาเลยลูกสมุดขึ้นมานะคะเตรียมตัวนะคะ สมุดขึ้นมาแล้วก็เขียนข้อ1ตอบข้อ2ตอบไว้รอคุณครูนะคะ สำหรับประถม
กี่ข้อคะ
ค่ะคุณครู
10 ข้อลูก10ข้อเลยค่ะสำหรับประถมนะคะ
เขียนที่ไหมคุณครู เขียนที่ไหมคะครู
วันที่ไม่ต้องลูกปิดเสียงนิดนึงใครถามก็ค่อยเปิดไมค์แล้วก็ปิดนะคะ ประถมนะคะประถมฟังครูนะคะป.4 5 6 นะคะให้นักเรียนเอาสมุดภาษาไทยหรือสมุดที่ว่างอ่ะลูกขึ้นมานะคะแล้วก็เขียน1 ถึง 10แล้วก็ตอบนะคะเขียน1 ถึง 10แล้วก็ตอบ
ครูครับป.3เขียนไหมครับ
อะไรนะลูก
ป.3เขียนไหมครับ
เขียนครับเขียนครับ เขียนเหมือนเดิม
วันที่ ครับ
วันที่ไม่ต้องค่ะ โอเคแป๊บหนึ่ง
ครูครับครูครับเขียน1ถึงเท่าไหร่ครับ
1 ถึง 10ค่ะประถมค่ะป.4 ป.5 ป.6 1 ถึง 10เดี๋ยวครูจะมีแบบทดสอบแล้วนะคะต่อจากนี้เดี๋ยวมัธยมฟังคุณครูตุ้ยนะคะ ฟังคุณครูตุ้ยนะคะมัธยมนะลูกนะประถมให้เขียน1 ถึง 10ไว้รอครูแล้วก็เขียนตอบไว้รอเดี๋ยวจะมีแบบทดสอบให้ดูแล้วก็ให้ฝึกทำ เชิญค่ะครูตุ้ย
ก็ต้องขอ เสียงออกไหมคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะไปยังครูหญิงนะคะวันนี้